ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า วังบูรพาอยู่ระหว่างการก่อสร้างเป็นการใหญ่ หลังจากที่อยู่เหวินเฮาได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาทเขาก็อาศัยอยู่ที่จวนอ๋องชูมาตลอดต่อมาเมื่อขึ้นครองราชย์ก็มีการไปมาที่วังบูรพาบ้างแต่ไม่นับว่าเคยอาศัยอยู่ที่วังบูรพา สมัยก่อนเงินในคลังขัดสนมากไม่ได้มีมากพอจะนำออกมาใช้จ่ายตกแต่งบูรณะได้ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วประเทศร่ำรวยมั่งคั่งผู้คนเข้มแข็งนับตั้งแต่อยู่เหวินเฮาขึ้นครองราชย์เขาไม่ได้ทำการก่อสร้างใหญ่โตใดๆอาทิเช่นการสร้างอุทยานเอ่ยต่อเติมบูรณะพระราชวังเอ่ยซ่อมแซมสุสานหลวงเอ่ยไม่มีอะไรที่ว่านี้เลยแม้แต่อย่างเดียว บวกกับเรื่องที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของบรรดาพระสนมในวังหลังเงินที่จัดสรรให้กับคลังกิจการภายในของทุกปีจึงใช้ไม่หมดพูดได้เต็มปากว่าคลังกิจการภายในเวลานี้ถือว่าร่ำรวยฟู่ฟ้าอย่างมาก เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในรัชสมัยของฮ่องเต้หมิงหยวนค่าใช้จ่ายในสมัยที่อยู่เหวินเฮาปกครองมีการนำออกมาใช้แค่ประมาณสองส่วนเท่านั้น เรียกได้ว่าประหยัดเงินไปได้เป็นพิเศษเลยทีเดียว ดังนั้นการปรับปรุงวังบูรพาในครั้งนี้จึงไม่ต้องการเงินจากคลังหลวง อาศัยแค่คลังกิจการภายในอย่างเดียวก็สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้ด้วยตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามการซ่อมแซมวังบูรพานั้นหากราชสำนักไม่ออกเงินใดๆบ้างเลยก็จะเหมือนกับทำตัวเป็นคนนอกที่วางตัวเหนือปัญหาอยู่เหวินเฮายังมีคำสั่งไปยังกรมโยธาและกรมคลังด้วยว่าคิดเห็นอย่างไรก็สามารถตัดสินใจเองได้เลย กรมโยธาทำงานล่วงเวลาอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดทำแบบร่างและส่งไปให้ฮ่องเต้ทรงพิจารณา ในส่วนที่ว่าการลงมือทำต้องใช้เงินเท่าไหร่กรมโยธาจะติดต่อกับกรมคลังก่อนกรมคลังให้เงินไปเท่าไหร่กรมโยธาทำอะไรไปแค่ไหนต้องใช้วัสดุเท่าไหร่ทุกอย่างต้องเป็นระบบ หลังจากอยู่เหวินเฮาได้ดูแล้วก็รู้สึกพอใจมาก ยังส่งต่อให้เจ้าหยวนกับเปาเอ๋อได้ดูด้วย หยวนชิงหลิงไม่มีความคิดเห็นใดๆสุนทรียศาสตร์ของนางกับเจ้าห้านั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวจึงส่งต่อให้เปาเอ๋อเป็นคนตัดสินใจ หลังจากอยู่เหวินหลี่ได้ดูก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรจึงส่งไปให้เจ้าตาทับทิมที่อยู่ข้างๆเขาได้ดูด้วย เจ้าตาทับทิมรับพิมพ์เขียวมาพลิกขึ้นพลิกลงพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ครู่หนึ่งเออ ดูไม่รู้เรื่อง ทันใดนั้นอยู่เหวินหลี่ก็รู้สึกว่าควรจะสอนเจ้าตาทับทิมให้รู้หนังสือได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องถึงขั้นมีความรู้รอบด้านแต่ควรต้องรู้จักตัวหนังสือ ดังนั้นหลังจากดูพิมพ์เขียวแล้วเขาจึงพาเจ้าตาทับทิมไปที่ห้องทรงอักษร เมื่อเขาเขียนชื่อของเจ้าตาทับทิมลงบนกระดาษเจ้าตาทับทิมก็เบิกตากว้างด้วยความปิติยินดีชี้ไปที่คำนั้นแล้วพูดว่าซาลาเปา อยู่เหวินหลี่ยิ้มแย้มไม่คือเจ้าตาทับทิม เจ้าตาทับทิม นางเอียงหน้าข้าอยากเรียนคำว่าซาลาเปา ไม่เอาข้าอยากเรียนคำว่าซาลาเปาก่อนเจ้าตาทับทิมพูดอย่างดื้อรั้น ดวงตากลมโตของเจ้าตาทับทิมเต็มไปด้วยความสงสัยทำไมล่ะเป็นพี่ซาลาเปาไม่ได้หรือ เจ้าตาทับทิมก็เหมือนกับกระดาษขาวแผ่นหนึ่งไม่ว่าจะใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์ไม่ว่าจะทำอะไรล้วนไม่มีเล่ห์เหลี่ยมบวกกับที่เคยเป็นจิ้งจอกน้อยข้างกายเขามาก่อนมันจึงง่ายที่จะเป็นเหมือนกับหมาป่าซาลาปลานั่นคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเลือกปกป้องเขาก่อนเสมอ ต้องทำให้นางเข้าใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนางสมควรต้องดูแลตัวเองก่อน ถ้าเขาเป็นอะไรไป นางก็ไม่อยากเป็นจิ้งจอกอีกต่อไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าเรียนชื่อหมาป่าซาลาเปาก็ได้เจ้าตาทับทิมสมองหาทางซิกแซกเรียนคำว่าหมาป่าซาลาเปาแล้ว นางก็จะเขียนคำว่าซาลาเปาเป็นแล้วอย่างไรล่ะ ไม่ได้อยู่เหวินเฮายิ้มพลางใช้นิ้วจิ้มที่หน้าผากของนางเรียนคำว่าเจ้าตาทับทิมก่อน อย่างนั้นก็ได้เจ้าตาทับทิมยอมประนีประนีปรั่นในที่สุดแต่นางก็แอบวางแผนเป็นลิงหลอกเจ้าไว้แล้วว่าวันพรุ่งนี้นางจะไปหาเจอหลานขอให้เจอหลานช่วยสอนนางเขียนคำว่าซาลาเปา อยู่เหวินหลีสอนนางจับปากกาครั้งแรกหลังจากจับปากกาให้ตั้งตรงได้ก็เริ่มเขียนลำดับขีดบนกระดาษไม่ได้รีบร้อนเขียนค่อยๆฝึกลำดับขีดก่อนค่อยเขียนชื่อก็ยังไม่สาย เจ้าตาทับทิมไม่ได้โง่สามารถพูดได้ว่านางฉลาดพอตัวอยู่เหวินหลีคิดว่านางน่าจะเขียนเป็นได้ง่าย ฮ่าฮ่า แต่ผลสุดท้ายหลังจากที่สอนไปแล้วครึ่งค่อนวันแม้แต่ขีดตรงๆขีดเดียวนางก็ยังเขียนได้ไม่ดีทันทีที่เขียนออกไปถ้าไม่ยึกยือป้อแป้ก็บิดเบี้ยวโค้งงอหรือไม่ก็ขีดเส้นแนวนอนแบบนอนไปจนสุดทางสุดท้ายเลยไม่มีหนทางเขียนให้ดีได้สักที ถ้าจับปากกาของนางมักจะผิดตลอด นางยืนกรานว่าจะจับด้วยมือเดียวอย่างนี้ ไม่ชอบขยับนิ้ว นางยังมั่นอกมั่นใจอย่างยิ่งไม่มีจิ้งจอกที่ไหนเขียนหนังสือเป็นหรอก มีข้านี่แหละเป็นคนแรก อยู่เหวินหลี่จ้องมองนางด้วยสายตาตกตะลึงอยู่เป็นนานสองนานคำพูดประโยคนี้ไม่มีอะไรมาหักล้างมันได้จริงๆนั่นล่ะ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ใช้เวลาไปสามวันเต็มๆท่าทางการถือปากกาของนางก็นับว่าถูกต้องจนได้ขีดแนวนอนขีดแนวตั้งเส้นลากซ้ายเส้นลากขวาก็นับว่าเขียนได้ผ่านมาตรฐานแล้ว แต่อยู่เหวินหลี่ตั้งใจว่าจะไม่สอนคำว่าเจ้าตาทับทิมสองคำนี้แล้วคิดว่าสอนคำว่าซาลาเปาไปเลยดีกว่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าสุดท้ายแล้วคนที่ต้องประนีประนอมให้จะเป็นเขาเอง ยึดตามความสามารถในการเข้าใจอักษรของนางเวลานี้ถ้าต้องเขียนคำว่าเจ้าตาทับทิมจริงๆเดาว่าจนถึงเดือนหน้านางก็คงยังไม่สามารถเขียนคำว่าชื่อออกมาได้ด้วยซ้ำอะไรที่ฝึกฝนมาเป็นเวลานานแต่กลับไม่มีผลลัพธ์ย่อมง่ายต่อการถอดใจยอมแพ้ แต่ถ้าเขาสอนให้นางเขียนคำว่าซาลาเปาจนเป็นนางก็จะคิดว่ามันสามารถทำได้สำเร็จง่ายๆเมื่อไหร่ที่ใจเรามีความสุขก็จะพร้อมเปิดรับการเรียนรู้ใหม่ๆต่อไปได้ เจ้าตาทับทิมดีใจสุดขีด รีบเก็บความรู้สึกอยากเล่นกลับไปทันทีค่อยๆเขียนคำสองคำที่เขาเขียนเป็นตัวอย่างทีละขีด ฮ่าฮ่า ตามที่อยู่เหวินหลี่ว่าไว้นางไม่ได้โง่เมื่อไหร่ที่นางจริงจังกับการเรียนก็จะสามารถเรียนรู้ได้ดีแค่เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยามก็เขียนคำว่าซาลาเปาได้ถูกต้องสมบูรณ์ดีมาก ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เจ้าตาทับทิมที่รู้สึกถึงความสำเร็จแม้แต่อยู่เหวินหลี่เองก็ยังรู้สึกถึงความสำเร็จด้วยช่างไม่ง่ายเลยจริง ฮ่าฮ่า ตอนที่การก่อสร้างวังบูรพาเริ่มขึ้นเด็กๆที่ต้องกลับไปยุคปัจจุบันก็ออกเดินทางกันแล้ว ครั้งนี้หยวนชิงหลิงเป็นคนไปส่งเพราะข้าวเหนียวก็ตามกลับไปด้วยเรื่องนี้ต้องคุยกับหยางหรูไห่ก่อนไม่ใช่เพื่อจะใช้เส้นเดินผ่านทางประตูหลังหยวนชิงหลิงเชื่อว่าข้าวเหนียวจะสามารถเข้าโรงเรียนได้แน่นอนเธอแค่หวังว่าหยางหรูไห่จะเข้มงวดกับข้าวเหนียวขึ้นอีกหน่อยเด็กคนนี้นิสัยยังไม่เข้มแข็งพอ การซ่อมแซมวังบุรพานั้นสองคนสามีภรรยาไม่ค่อยได้ใส่ใจมากนักแต่ดูเหมือนสามยักษ์ใหญ่จะค้นพบเป้าหมายในชีวิตแล้วพวกเขาไปจับตาดูทุกวันเพื่อดูว่ามีใครแอบตัดลดวัสดุหรือข้ามขั้นตอนโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือไม่แต่ที่สำคัญที่สุดคือ พวกเขาแก้ไขพิมพ์เขียว เมื่อได้เห็นสถาปัตยกรรมในยุคสมัยใหม่มาพวกเขาต่างก็คิดว่าตัวเองมีความรู้ทางวิชาชีพด้านนี้อยู่บ้างสามารถให้ความเห็นแบบมืออาชีพได้ ยิ่งไปกว่านั้นตำหนักหรูหราต้องเข้ากับสระว่ายน้ำอย่างแน่นอนวัยหนุ่มสาวควรจะว่ายน้ำกันให้มากๆมันดีต่อกระดูกสันหลังส่วนเอวและคอ เป็นเรื่องยากลำบากมากสำหรับคนที่ต้องอ่านฎีกาที่ส่งมาทุกวันเพราะเมื่อวังบูรพาเริ่มจัดการเรื่องต่างๆตามที่กำหนดไว้จำเป็นต้องอ่านข้อความที่ส่งมาตามสถานที่ต่างๆทุกวันหลังจากคัดกรองแล้วจะถูกส่งไปยังเน่เก๋อแล้วให้เน่เก๋อกลั่นกรองแล้วคัดเลือกอีกทีเพื่อส่งต่อไปยังห้องทรงพระอักษร อย่างน้อยที่สุดในช่วง สองถึงสาม ปีแรกของการเป็นรัชทายาทก็ต้องฝ่าฟันไปในลักษณะนี้ นึกย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เสี่ยวหมิงเพิ่งได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาทเขาต้องอ่านฎีกาทุกวันอดหลับอดนอนจนตาแดงก่ำถึงจะสามารถเลือกสิ่งที่จำเป็นออกมาจากกองฎีกาเป็นตั้งๆนั้นได้ ดังที่โบราณว่าไว้สวรรค์ย่อมตอบแทนผู้มีความขยันหมั่นเพียรในช่วงรัชกาลของเขาเพราะความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายจึงมีความสงบสุขร่มเย็นได้จริงๆแต่ตั้งแต่ต้นจนจบ เขากลับไม่สามารถสร้างความร่ำรวยมารุ่งเรืองขึ้นมาได้ อิทธิพลการเลี้ยงลูกแบบข้ามรุ่นสินะ แต่ตอนเจ้าห้าเจ้าก็ไม่ได้รู้สึกปวดอกปวดใจอะไรมากมายนะท่านฉูพูด ถ้าพูดถึงเรื่องวุ่นวายโกลาหล ตอนนั้นพวกเราก็วุ่นวายโกลาหลกันจริงๆนั่นล่ะเซียวเหยากงหวนนึกถึงตอนที่เขายังหนุ่มรู้สึกว่าสมัยนั้นมันยากลำบากมากมาตอนนี้พอมองย้อนกลับไปแม้ว่ามันจะยากลำบากแต่กลับไม่มีคำว่ากลัวอยู่ในใจเลยแม้แต่น้อยก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญต่อให้ต้องสู้จนตัวตายก็ช่างมัน ทุกคนต่างมองไปที่ช่างฝีมือที่กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานแล้วพยักหน้าอย่างจริงจัง หลังจากที่อู่สร้างหวงถอนหายใจก็ยิ้มอีกครั้งนับตั้งแต่ข้าขึ้นครองราชย์เป็นต้นมา อาคารที่ใหญ่ที่สุดในวัง ก็คือการสร้างหอคอยสูง อยากจะขึ้นไปโอบกอดดวงจันทร์สักเน่าสักเน่าเก้าเบ้าเก้าคืนในเวลานั้นความปรารถนาในใจข้าดูจะใหญ่โตเสียเหลือเกิน แต่มาตอนนี้ก็นับว่าดีขึ้นมากแล้วอยากซ่อมก็ซ่อมไม่มีขุนนางคนไหนกล้าใช้ข้ออ้างที่ว่าคลังไม่มีเงินมาค้านซ้ำแล้วซ้ำอีก พวกเราสามารถซ่อมแซมได้อย่างสบายใจไร้กังวลแล้วล่ะ ใครว่าไม่ใช่ล่ะช่วงเวลานั้นที่อู่สร้างหวงเป็นฮ่องเต้ เหนื่อยจนแทบจะกลายร่างเป็นหมาให้ได้แล้ว ตอนที่เขาขึ้นครองราชย์เป็นช่วงหลังจากเสร็จสิ้นสงครามเขาเป็นหนี้แคว้นต้าโจก้อนโตไม่พอยังมีหนี้ที่ยืมเสบียงอาหารของต้าซิ่งกับต้าเยเว่อีกเพราะภัยตั๊กแตนระบาดและน้ำท่วมก่อนสงครามเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนอดตายเพราะขาดอาหารเขาจึงทำได้แค่ต้องบากหน้าชนิดที่ว่าต่อให้ตายก็ต้องขอยืมมาให้ได้เท่านั้น ตอนนั้นมันยากลำบากขนาดไหนน่าหรือ ก็ถึงขั้นที่พี่เหวยต้องถูกขายให้กับต้าโจนั่นแหละในช่วงสิบปีแรกของการขึ้นครองราชย์ของอู่สร้างหวงเขาใช้เวลาหมดไปกับการใช้หนี้พยายามจนสุดชีวิตเพื่อพัฒนาพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเพื่อปลูกข้าวปลูกธัญพืชแต่ความวุ่นวายจากภายนอกก็ยังคงเกิดขึ้นไม่หยุดหย่อนแล้วยังต้องกัดฟันออกไปทำสงครามอีกและการทำสงครามก็ผลาญเงินทองสิ้นดี นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์วุ่นวายภายในประเทศไม่หยุดไม่พักทั้งปัญหาโจรป่าโจรภูเขาทั้งปัญหาวุ่นวายยิบย่อยอีกมากมาย ต้องผ่านความยากลำบากสารพัดถึงค่อยเก็บรักษาธุรกิจในครอบครัวเอาไว้ได้ในที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ